มารีนาเบย์แซนส์ในสิงคโปร์ หนึ่งในสถานที่ที่ถูกยกขึ้นมาเป็นต้นแบบในการเปิดสถานบันเทิงครบวงจรของคณะกรรมาธิการ โดยอ้างถึงรายได้กว่า สี่แสนสี่หมื่น ล้านบาทในปี สองพันยี่สิบสอง และโอกาสในการดึงดูดนักท่องเที่ยวกลุ่มที่สนใจ สิงคโปร์หันมาผลักดันการพนันถูกกฎหมายอีกครั้งเมื่อปี สองพันห้า เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายพัฒนาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของรัฐบาล หลายประเทศมีการอนุญาตให้เปิดคาสิโนได้ ภายใต้กฎหมายและคณะกรรมการกำกับดูแล ซึ่งแต่ละประเทศมีรายละเอียดที่แตกต่างกัน มาเก๊าขึ้นชื่อว่าเป็นศูนย์กลางคาสิโนของโลก เป็นพื้นที่เดียวของจีนที่อนุญาตให้ทำธุรกิจรูปแบบนี้ได้ โดยเริ่มมาตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ในสมัยที่อยู่ภายใต้อาณานิคมของโปรตุเกส เริ่มต้นจากการผูกขาดให้กับบริษัทเดียว ขยายสู่การยกเลิกผูกขาดเมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา กลายเป็นรายได้หลักที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของมาเก๊า ขณะเดียวกันมีการศึกษาถึงผลกระทบหลังจากมาเก๊าพึ่งพาเศรษฐกิจจากการพนันเป็นหลัก พบว่าเศรษฐกิจดั้งเดิมถูกแทนที่ สะท้อนถึงไทยหากเลือกปักหมุดธุรกิจนี้ในประเทศ
ก็จะเห็นว่าเขาไม่สามารถเกิดพวกอุตสาหกรรมอะไรต่างๆ มันก็เกิดไม่ได้ใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นธุรกิจที่มันท่องเที่ยวแล้วก็บวกกับคาสิโนเป็นหลักพูดง่ายๆก็คือเพราะว่าพอมันมีตัวทำเงินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะดึงดูดทรัพยากรเข้าไปเพราะฉะนั้นอย่างแรกก็คือผลกระทบต่อเศรษฐกิจอื่นๆเมื่อเราไปตั้งคาสิโนที่ location ไหนก็ตามการจะตั้งคาสิโนต้องไปดูดีๆว่าคุณจะเอาไปลงที่ไหนเพราะมันจะไป crowd out เขาเรียกว่า crowd out คือดูดดูดกิจกรรมทั้งกิจกรรมอื่นยกเว้นแต่กิจกรรมที่มันมี synergy ด้วยกันเช่นพวกร้านอาหารท่องเที่ยวอย่างเงี้ยมันก็ไปด้วยกันได้
ขณะเดียวกันผู้เชี่ยวชาญมองว่าเมื่อกำหนดพื้นที่แล้วต้องรับประกันถึงความคุ้มค่าในการลงทุน รวมถึงเสถียรภาพของแรงงานที่ต้องการความมั่นคงในการประกอบอาชีพ
ข่าวดีก็คือแรงงานก็จะได้การอัพราคาขึ้นเพราะคาสิโนเป็นธุรกิจที่มันสร้างมูลค่าเพิ่มได้สูงให้มันจ่ายมันสามารถจ่ายค่าแรงได้ดีแต่อย่างไรก็ตามเขาก็มีการตั้งคำถามว่า prospect ในในชีวิตคือชีวิตท้ายที่สุดชีวิตของแรงงานเหล่านั้นเนี่ยเขาจะมีเสถียรภาพมั่นคงขนาดไหนอย่างเช่นถ้าเกิดคาสิโนมันล้มลงให้เงินดีก็จริงแต่สวัสดิการต่างๆเนี่ยมันมีครอบคลุมไหมถ้าเกิดว่ามันไม่ดีท้ายสุดมันอาจจะไม่มีความมั่นคงในระยะยาวก็ได้พูดง่ายๆก็คือถ้าตกงานไปคุณก็จะมีแต่ skill ที่อยู่ในบ่อนต่างๆใช่ไหมคุณอาจจะไม่ได้สามารถปรับตัวอะไรได้นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เขากังวลใจ
ลาสเวกัสของสหรัฐ นครที่เหล่านักเสี่ยงโชคมักเดินทางไปเยือน ความคึกคักและสีสันในเมืองนี้สวนทางกับภาพในอดีตที่เคยเป็นดินแดนทะเลทราย ธุรกิจการพนันเข้ามาพลิกโฉมสู่การเป็นเมืองธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร แม้จะสะท้อนถึงความเจริญที่เข้ามา แต่ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในทุกพื้นที่ เช่นในแอตแลนติกซิตี้ รัฐนิวเจอร์ซีย์ เคยคึกคักด้วยคาสิโน จนมาในปี สองพันสิบหก อาคารหลายแห่งกลายเป็นตึกร้าง หนึ่งในนั้นเป็นธุรกิจของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ สาเหตุหลักคือความเจริญที่กระจายตัวในแถบชายฝั่งตะวันออกของสหรัฐ ความต้องการที่ลดลงทำให้ธุรกิจล้มละลาย รวมถึงมีธุรกิจสีเทา ทั้งยาเสพติดและผู้มีอิทธิพลแฝงอยู่ด้วยในเมืองนี้ สอดคล้องกับผู้เชี่ยวชาญที่ระบุว่า เมื่อการบริหารธุรกิจไม่สำเร็จ สิ่งเหล่านี้ย่อมมีเกิดและดับไปเหมือนกับธุรกิจประเภทอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีผลกระทบทางสังคมเกิดขึ้นตามมา เป็นโจทย์ของภาครัฐที่จะต้องตีกรอบให้ชัดเจน
เมื่อไหร่ก็ตามที่ประเทศยอมรับคาสิโนเข้าไปเนี่ยก็ต้องยอมรับก่อนว่าประชาชนจะสูญเสียเงินบางอย่างเข้ากับกิจกรรมนี้นะครับคาสิโนไม่ใช่กิจกรรมที่เล่นไปแล้วทุกคนจะกำไรโดยมากขาดทุนด้วยซ้ำและคนที่กำไรก็กำไรน้อยเมื่อเทียบกับความสูญเสียทางสังคมที่เกิดขึ้นได้กลับมามองถึงภาพในประเทศไทยถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้คาสิโนเนี่ยสามารถดำเนินได้เลยอย่างเสรีโดยที่รัฐไม่เข้ามาควบคุมอะไรเลยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยง
จากภาพในต่างประเทศกำลังสะท้อนถึงบทเรียนสำคัญเพื่อหาทางออกที่เหมาะสม หากตัดสินใจเริ่มทำ Entertainment Complex ในอนาคต ซึ่งต้องพิจารณาอย่างรอบด้าน ธรณินทร์เทพวงศ์ ข่าวเจาะย่อโลก ThaiPBS รายงาน